นี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะ ตัวนี้เป็นเดทผ้าไหมสลาฟค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะมีความนะคะ พี่เป็นร่องๆนิดๆนะ แบบนี้นะคะ ผ้าเขานะคะ ไม่มีซับในนะคะ พี่และรุ่นนี้นะ ผ้าไม่ยืดแล้วนะคะ ลูกค้างานคอปกนะคะ พี่กระดุมตรงนี้2 เม็ดแกะได้จริงเลย พี่แขนยาวนะ แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบจะใส่พับแขนเก๋ๆก็ได้นะ ตัวนี้นะคะ มีกระเป๋าทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงค่ะ กระเป๋าลึกนะคะส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ผ้าดีมากๆไหมสลาฟอย่างดีนะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะ พี่ความยาวอยู่ที่ 45 นิ้วนะ เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียว ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย จริงๆจะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะ เป็น feel ใส่สบายๆนะ รุ่นนี้ขอจัดพิเศษให้พี่จากโรงงานเลยค่ะ มาใหม่เลยนะลูกค้า 239 เท่านั้นค่ะ โปรแบบดีๆเลย พี่เอาไปแค่ 239 นะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ให้ด้วยนะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลัง พี่ต้องบอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยนะคะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ ขอเรียกว่าสีกรม พื้นเขาเป็นสีกรมและลายเขาเป็นแบบนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้านะ 50 นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้วค่ะ 239 เท่านั้น สีนี้จะเป็นสีกรมนะคะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ขอเรียกว่าสีเขียวนะเป็นเขียวมะนาวนะ ดอกเขาเป็นสีเขียวมะนาวแบบนี้นะคะ พี่นะลายเป็นแบบนี้นะคะ และสีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ จะขอเรียกว่าสีส้มนะ พี่มันจะเป็นแดงออกส้มๆนะ พี่ดูนะ อันนี้นะหนูจะได้ตามลายแบบนี้นะ ลายเขาเป็นแบบนี้นะ จัดให้เลยค่ะ 239 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทไหมสลับอย่างดีนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่สากเนื้อผ้าไม่คันค่ะ ใส่สบายเลยผ้าไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะอกหน้าผ้านะคะ พี่ 50 นิ้วความยาวอยู่ที่ 45 นิ้วค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะ ดอกเขาจะเป็นแดงออกส้มๆนะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นออกสีกรมนะคะ สีกรมสลับกับสีแดงออกส้มๆแบบนี้นะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้จะเรียกว่าสีเขียวนะคะ เป็นเขียวมะนาวนะ ตัวนี้เป็นเขียวมะนาวแล้วก็เป็นเขียวเข้มนะคะ ตรงนี้นะ ลูกค้าดูดีๆนะ แล้วก็ สีต่อไปนะคะ ถ้าจะรับตัวนี้ขอเรียกว่าสีกรมนะ พื้นเขาเป็นสีกรม และลายดอกไม้เขาเป็นสีบานเย็นสลับกับสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจัดให้เลยค่ะ พี่ 239 เท่านั้นค่ะ สีกรมนะคะ ลูกค้าสั่งบอกสีกรมตัวนี้ ถ้าเอาตัวนี้บอกสีเขียวมะนาว และสีสุดท้ายถ้าจะรับตัวนี้บอกสีส้มนะคะ เป็นแดงส้มๆแบบนี้นะ